น้อง เฮ็ดพิณแก่นขามครับผม แก่นมะขามครับผม ตอนนี้ก็ลม ลมกำลังแรงนะครับฝนกำลังจะตก ลมแรงมากครับผม ฝนเริ่มปล่อยๆแล้วครับพี่น้อง เราคอครับเราคอ เดี๋ยวเอาผ้าถากไปก่อนนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจังไอ เอาอันนั้น เอาหินเจียเจียที่หลังนะครับ เราย่นเวลาตรงนี้ก่อนตอนนี้ ย่นเวลาของหินเจียนะครับ แก่นไม้มะขามนะครับผู้ใด ผู้ใดมีแก่นไม้มะขามแนวนี้นะครับผมอยากขายนะครับ ติดต่อผมได้นะครับเรื่องผมรับซื้ออยู่ แก่นขนาดทำพิณนะครับ หน้ากว้างแปดนิ้วแก่นสวยๆหน้ากว้างแปดนิ้ว นะครับหนาประมาณสองถึงสองนิ้วครึ่งแล้วก็ ความยาวหนึ่งเมตรนะครับ หรือจะเป็นขอนหน้าแปดแล้วก็ยาวเมตรหนึ่งก็ได้ครับผม ใกล้จะได้แล้วครับพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวต้องไป เจียก่อนแต่มันนี่ ใกล้จะหมดเวลาแล้ว ฝนลงเม็ดครับผม เดี๋ยว เมื่อหลังมาอัปเดตถึงเมืองใหม่ครับพี่น้องฝนเริ่มมาแล้วครับผมสวัสดีครับ